ความคิดเห็นจากทางฝั่งมาเลนะครับก็มองว่าการพัฒนาประเทศของทั้งไทยกับมาเลเริ่มจะดูไม่ต่างกันแล้วนะหลังจากที่มาเลเซียนะครับผู้คนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยไม่ต่ำกว่า2ล้านคนแล้วณเวลานี้ตัวเลขของชาวมาเลเซียครับที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยทะลุถึงหลัก2ล้านแน่นอนว่ามีการคาดการณ์ว่ายอดตลอดทั้งปีก็มีความเป็นไปได้ที่ชาวมาเลจะเข้ามาถึง3ล้านคนเลยนะมีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับที่จะถึงยอดถึง3ล้านคนเลยนั่นแปลว่าหากนับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สามารถตีความได้เลยว่ามีชาวมาเลเข้ามาประเทศไทยเกือบๆ 10% ของประชากรทั้งหมดในประเทศเขาเลยทีเดียว ความเห็นจากทางฝั่งมาเลครับบางส่วนก็มองว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับการพัฒนาประเทศเมื่อดูด้วยตาของคนที่ขับรถไปมานะครับก็จะบอกว่า มันไม่ค่อยจะต่างกันแล้วไทยกับมาเลเซียสภาพแวดล้อมไม่ค่อยจะต่างกันเลยสภาพการเดินทางสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างสะดวกแม้มาเลเซียจะลงงบพัฒนาเมืองใหญ่ๆทางตอนเหนือซึ่งพอเอาไปเทียบกับหัวเมืองใหญ่ๆของไทยก็รู้สึกว่าทั้งสองประเทศมีความเชื่อมโยงกันในแง่ของการพัฒนามากกว่าที่คิดเอาไว้มันให้อารมณ์เหมือนว่าทุกอย่างเราขับข้ามแค่ไปเที่ยวอีกเมืองเฉยๆซึ่งก็ไม่ได้อยู่ไกลกันจนเกินไป ความเห็นถัดมาครับบอกว่าประเทศไทยจะไปได้ไกลกว่านี้ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นมากอีกตอนนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้นเป็นโอกาสที่ดีของชาวมาเลเซียด้วยที่ได้ไปเที่ยวในไทยจากที่ปกติชายหาดจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากจีนและก็ตะวันตกผมเองรู้สึกโชคดีมากๆเลยที่ได้ไปที่เกาะหลีเป๊ะของไทยตอนที่นักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆยังไม่ได้เดินทางเข้ามาในไทยมากนักสำหรับผมถ้าเป็นช่วงไฮซีซั่นทุกอย่างจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศเต็มไปหมดแต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะเจอกับชาวมาเลเซียด้วยกันเยอะเป็นพิเศษกลายเป็นว่าตามแหล่งท่องเที่ยวของไทยผมเจอแต่ชาวมาเลด้วยกัน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็มองว่า มันแสดงให้เห็นว่าความสบายๆในแบบของเมืองไทยก็สามารถทำให้พัฒนาประเทศได้ในแบบของพวกเขา มาเลเซียเรานี่ดูมีกฎเข้มงวดกว่าไทยเยอะเลยแต่ในทางกลับกันก็ไม่ได้ช่วยให้เราถึงกับทิ้งห่างเมืองไทยมากขนาดนั้น ในยุคหลังๆภาคการท่องเที่ยวของไทยทำสถิติในระดับโลกได้บ่อยครั้งสงสัยจะไม่มีประเทศไหนทำได้อย่างสูสีกับไทยในภาคการท่องเที่ยวได้เลยในภูมิภาคนี้ในตอนแรกผมก็คาดหวังกับอินโดนะเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆแต่ผ่านมากี่ปีกี่ปีอินโดนีเซียก็ยังทำได้แบบไทยไม่ได้อยู่ดี ความเห็นต่อมาครับให้ความเห็นว่าขนาดคนมาเลแท้ๆยังเดินทางไปเที่ยวที่เมืองไทยกัน อันที่จริงพื้นที่ติดทะเลของมาเลก็ไม่ใช่น้อยๆแต่ทำไมเรากลับไม่ทำให้มันน่าสนใจแบบเมืองไทยบ้างล่ะ ผมยังไปที่เมืองทะเลทางตอนใต้ของไทยผมสังเกตว่าแต่ละจุดของไทยจะมีการจัดการที่น่าสนใจและก็พวกเขาตั้งใจพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นจริงเป็นจัง ชายหาดในภูเก็ตทุกๆที่มีที่พักดีๆเข้ามารองรับหรือแม้แต่หาดป่าตองหรือป่าตองที่ภูเก็ตก็เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเลยเราไม่ต้องไปไกลถึงพัทยาจะบินไปหรือขับรถไปก็สะดวกมากๆอันที่จริงปีนังของมาเลเซียก็จะเป็นแบบภูเก็ตก็ได้นะแต่เหมือนว่าจะพัฒนาไปในแนวทางที่แตกต่างคนละสไตล์เลยผมรู้สึกว่าเกาะของไทยจะสร้างมาเพื่อการท่องเที่ยวมากกว่าในขณะที่เมืองของเราจะดูเป็นอีกเมืองหนึ่งที่แค่มีการพัฒนาเฉยๆแต่เอาตรงๆมันก็ไม่ได้น่าดึงดูดมากนักและก็ไม่ได้สร้างความน่าตื่นเต้นมากพอ ในขณะที่บางคนก็เข้ามาถามกลับนะครับว่าและเมืองของไทยเนี่ยมันตื่นเต้นมากกว่ามาเลได้ขนาดไหน คือถ้าจะบอกว่าเมืองของพวกเขาอิสระได้อย่างมากกว่า นั่นก็เป็นข้อจำกัดที่แตกต่างกันด้วย เราไม่สามารถสร้างความเหมือนได้ขนาดนั้นเมื่อเทียบกับท่องเที่ยวของไทย ความเห็นต่อไปนะครับก็บอกว่านั่นแหละคือจุดที่มาเลขาด แต่ก็นะเราไม่สามารถทำตามแบบไทยได้จริงๆ ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่า เมืองไทยขาดแค่ระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเหมือนมาเลเซียในเมืองรองๆ แต่คาดว่าอีกไม่นานไทยก็จะสามารถทำได้ไม่ต่างกัน ขอแค่ไทยสามารถเติมส่วนที่ขาดตรงนี้ได้ ผมคิดว่าทั้งเราและเขาพัฒนาแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ผมยังเห็นว่าตอนนี้มาเลยังดีกว่าหน่อยตรงที่การเดินทางสาธารณะยังสะดวกกว่าอยู่ ถ้าไทยจะแก้มันก็พอจะทำได้ในอนาคต แต่จะทำได้ยากเพราะว่าประเทศไทยผู้คนจะนิยมใช้รถยนต์ส่วนตัว บนถนนในประเทศไทยผมมีความรู้สึกว่าจำนวนรถยนต์จะเยอะกว่าในพื้นที่ระหว่างเมืองของมาเลเซีย ความเห็นถัดมาครับบอกเช่นกันว่าถนนแทบจะไม่ต่างกันแล้ว เพียงแต่มาเลจะมีเส้นหลักที่มีค่าผ่านทางนั่นจึงทำให้มีการปรับปรุงถนนได้ดีกว่า แต่เส้นระหว่างเมืองธรรมดาทั่วๆไปผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่างแล้วนะ ผมไปที่ประเทศไทยเพราะว่าให้บรรยากาศที่แตกต่าง ยิ่งถ้าขึ้นไปทางตอนเหนือมากขึ้นนะ ก็จะยิ่งสัมผัสได้ถึงสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไป ทางภาคเหนือของไทยไม่ได้เหมือนทางภาคใต้เลย พวกเขามี culture วัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป แต่ถ้าทางตอนใต้ของไทยผมรู้สึกว่าเหมือนไปเที่ยวอีกเมืองของมาเลเซียที่มีความอิสระมากกว่า มีความเปิดกว้างมากๆ ผมชอบไปที่เกาะสมุยนะ ที่นั่นมีร้านขายบางอย่างที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย แล้วมันไม่มีที่ในมาเลแน่ๆ แต่ถ้าว่าที่เมืองไทยขายกันอย่างแพร่หลายตั้งแต่ปีที่ผ่านมา นับว่าเป็นภาพที่แปลกตาสุดๆเลยทีเดียวสำหรับผม ผมไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้มาเห็นร้านแบบนี้อยู่ริมถนน ตั้งกันตรงๆแบบนี้เลย เรียงกันตลอดเส้นทาง โดยร้านที่เขาหมายถึงนะครับ ก็น่าจะเป็นร้านขายผักนะครับ ที่แบบว่าเพิ่งมาเปิดกันเมื่อปีก่อนๆนะฮะ ที่ตกแต่งร้านออกสีเขียวๆนะครับ เป็นร้านขายผักนะครับ ดูธรรมชาติธรรมชาตินะฮะ โดยชาวมาเลคนนี้เขาก็ให้ความเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกตาสำหรับเขานะ แล้วก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คงไม่เคยเจอที่ไหน แล้วก็ไม่คิดว่าในแถบนี้ก็จะมีบางประเทศที่มีร้านแบบนี้ตั้งอยู่ริมถนนด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นความเห็นของเขานะครับในส่วนนี้ บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า โอ้โหการที่ไทยทำแบบนี้ได้นะพวกเขาจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง คนนี้ก็บอกว่ามาเลประเทศของเขานะครับก็คงจะทำตามไม่ได้หรอกนะคงทำตามในระดับที่อิสระขีดสุดขนาดนั้นไม่ได้นะครับแต่ชาวตะวันตกนะครับเขาก็มองว่าชาวตะวันตกก็อาจจะชอบไทยมากกว่านะ ถ้าพวกเขาเป็นศูนย์กลางทางการเดินเรือด้วยอันนี้หมายถึงไทยยิ่งจะพัฒนาเข้าไปใหญ่เลยยังดีที่ยังเหลือช่องทางการเดินเรือไว้ให้มาเลกับสิงคโปร์อยู่ขณะเดียวกันผมมองว่าศักยภาพของไทยนะจะไปได้ไกลอีกมากพวกเขาเหมาะแล้วกับการท่องเที่ยว พอมองกลับมาที่มาเลเซียก็จะรู้สึกว่าการที่เป็นคนเชื้อสายจีนอยู่ในไทยก็อาจจะมีโอกาสเติบโตในอาชีพต่างๆได้ดีกว่า ผมชอบเที่ยวเมืองไทยนะเพราะน้อยมากเลยที่จะเจอคนที่เลือกปฏิบัติคนไทยดูเป็นกันเองกับชาวต่างชาติอยู่เสมอ แน่นอนว่าแม้แต่เราจะมาจากมาเลเซียพอเข้าไปที่เมืองไทย ก็จะได้รับการต้อนรับที่ดีไม่ต่างจากผู้คนจากชาติอื่นๆ ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า เมืองใหญ่ของไทยถ้าพัฒนาเรื่องของความสะอาด ทุกวันนี้ตัวเมืองก็อาจจะออกมาดูดีมากกว่าหลายๆเมืองในประเทศของเราก็เป็นได้ สำหรับผมคิดว่าสิ่งที่มาเลทำได้ดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเมืองก็คือความสะอาด มาเลจะจัดการความสะอาดและก็จัดระเบียบของตัวเมืองได้ดีกว่าไทยอยู่ อันนี้เป็นในมุมมองส่วนตัว แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไทยก็อาจจะสามารถทำได้ในอนาคต ผมรู้สึกว่าในเมืองของไทยคือมีความสะดวกครบไม่ต่างจากเมืองของเรา เพียงแต่ในเรื่องของการจัดการความเป็นระเบียบมาเลเมืองทำได้ดีกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็มองว่า แต่ตอนนี้ผมคิดว่ารถไฟฟ้า BTS MRT ของไทยเนี่ยดูจะก้าวหน้ากว่ามาเลเซียแล้วนะ คือของไทยพวกเขาพยายามจะขยายต่อเนื่อง มีการพัฒนาเพิ่มเติมอยู่ต่อเนื่องแน่นอนว่าในที่สุดก็อาจจะดีได้มากกว่ามาเลเซีย แม้แต่ระบบรางเองก็ด้วยเช่นกัน รถไฟระบบรางก็อาจจะกำลังตามมาติดๆ ถ้าหากพวกเขาสามารถใช้รถไฟที่ใหม่กว่านี้ได้ ผมคิดว่าทั้งสองประเทศน่ากลัวที่ไทยอาจจะทำได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำหรืออย่างน้อยๆก็เป็นอย่างกับแฝดเลยทีเดียวในแง่ของการพัฒนา แต่ที่น่าห่วงก็คือจากเดิมมาเลเซียเคยตั้งเป้าว่าจะพัฒนาได้แบบสิงคโปร์แต่เหมือนตอนนี้ไทยจะกำลังจี้เข้ามาแล้วเหรอเนี่ย การท่องเที่ยวของไทยน่ะกลับมาไวกว่าที่คิดเอาไว้มาก คือถ้าเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนก็อาจจะคิดว่าไทยก็คงจะไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรได้ แต่พอเห็นว่าการท่องเที่ยวของไทยมันสามารถกลับมาได้เร็วขนาดนี้จากที่คิดเอาไว้ ว่าจะต้องฟื้นฟูยาว ความนิยมของไทยกลับไม่ได้ตกลงเลย และอาจจะดีมากกว่าเดิมก็ได้ในอนาคต ตอนนี้ชาวมาเลเซียก็กลายเป็นลูกค้าหลักของประเทศพวกเขาไปซะแล้ว เรามีส่วนร่วมในการช่วยให้เศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านเติบโต และดูเหมือนว่ายอดคนเดินทางจากมาเลไปไทยก็จำนวนเยอะกว่าชาวจีนด้วย แต่ถ้าในอนาคตถ้าชาวจีนเข้ามากันมากขึ้นรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆ เข้ามาไทยกันมากขึ้น ก็อาจจะส่งผลให้พวกเขาก้าวหน้าได้มากกว่านี้ในแง่ของจำนวน ความเห็นถัดมาครับบอกว่า แต่รถไฟฟ้าใน KL ผมยังมองว่าตอนนี้ยังสะดวกกว่ากรุงเทพอยู่นะ และการชำระเงินก็เชื่อมโยงถึงการทำให้ไม่ได้วุ่นวายอะไรมาก แต่การที่ไทยทำได้ดีก็คือช่วงชีวิตกลางคืนในแต่ละเมือง ผมประทับใจในช่วงเวลากลางคืนของทุกๆเมืองใหญ่ของไทย ทุกเมืองของไทยแทบจะไม่เคยเงียบเหงาและดูมีสีสันอยู่ตลอด มีความบันเทิงอยู่ตลอด ผมอยากให้ในมาเลเซียก็มีแบบนี้ในทุกๆเมืองใหญ่บ้าง อาจจะไม่ต้องถึงขั้นทำแบบอิสระไร้ข้อจำกัดแบบไทยอะไรขนาดนั้น แต่ก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นในทุกๆเมืองมีแสงสว่างมีการเดินทางอยู่ในทุกๆเมือง ถ้าเทียบกันในช่วงเวลากลางคืน ผมชอบเมืองแบบประเทศไทย ขอแค่คุณอยู่ในตัวเมืองคุณก็สามารถหาของกินได้ตลอดเวลา นี่คือเรื่องที่ถูกพูดถึงกันบ่อย มันมีร้านอาหารข้างทางเปิดให้บริการอยู่ตลอด โดยความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยก็บอกว่า ถ้าเมืองของมาเลเซียมีของกิน 24 ชั่วโมง แบบตอนที่ผมไปภูเก็ตแล้วก็ผมคิดว่าผมคงต้องพุงกางแน่ๆแล้วก็อาจจะน้ำหนักขึ้นอย่างแน่นอน ผมมองว่ามันสะดวกจนเกินไปนะแต่ก็เป็นข้อดีในแง่ของคนที่ทำงานในช่วงเวลาดึกๆพวกเขาอาจจะมีทางเลือกในการใช้ชีวิตพวกเขาน่าจะแฮปปี้กับเมืองไทยนะ อันที่จริงมาเลเซียก็พอหาของกินแบบนั้นได้อยู่หรอกในช่วงเวลากลางคืนแต่ผมเห็นว่าประเทศไทยแม้แต่ร้านอาหารร้านขายของต่างๆในช่วงเวลากลางคืนก็ขายกันเปิดหน้าร้านขายไม่ต่างจากตอนกลางวันเลย ไม่แปลกใจนะที่ภาคการท่องเที่ยวจะทำรายได้ได้เยอะมากเพราะว่าขายได้ตลอดทั้งสองช่วงเวลากันเลยทีเดียว ในขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าการไปเที่ยวเมืองไทยนะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลากลางคืนที่บรรยากาศมันแตกต่างจากในเมืองของเขานะครับคนนี้เขาบอกว่า คือเป็นเรื่องที่น่าจดจำเลยนะครับที่เขาสามารถกินได้ตลอดเวลาสามารถออกไปข้างนอกได้ในช่วงเวลากลางคืนโดยก็พบว่าก็มีคนมากมายนะครับก็สัญจรไปมามีคนมากมายที่ออกมาในช่วงเวลากลางคืนนะครับเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยถ้าเที่ยงคืนในหลายๆตัวเมืองเนี่ยก็จะปิดบ้านนอนกันแล้วไม่ได้มีใครออกมากินบะหมี่เกี๊ยวข้างร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนั้นนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็ยังไงฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกชมที่คลิปอื่นๆต่อเลยนะฮะสามารถกด ในคลิปอื่นๆที่สนใจในช่องของผมได้เลยนะครับเล่าไปหลากหลายร้อยหลากหลายพันเรื่องราวนะครับสามารถเลือกหัวข้อที่ท่านผู้ชมสนใจได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ